เราจะเริ่มจากน้ำนมอัลมอนด์นะคะ วันนี้มีนาใช้แบบอุ่นนะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะคะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยจะใช้แบบเย็นๆก็ได้ ครึ่งถ้วยตวง นมอัลมอนด์มีขายนะที่เซเว่นน่ะ มีนาเห็นอยู่ตอนมีนากลับไทย ใช้น้ำเต้าหู้ได้นะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ นมอัลมอนด์ของมีนาเนี่ยมันมีความหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมีนาจะใส่น้ำตาลทรายไปแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ ถ้านมอัลมอนด์ใครไม่มีความหวานเลย ใส่ไปประมาณสามช้อนชานะ แล้วก็ใส่ยีสต์ค่ะ เมืองไทยใส่ยีสต์ไปแค่หนึ่งช้อนชา แต่ว่าถ้าเมืองนอกใส่ยีสต์ไปสองช้อนชา เพราะว่าอะไรอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะ พอหนาวแล้วแบบว่ายีสต์มันขึ้นช้าค่ะ เนี่ยเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง รอให้ยีสต์เขาขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ เขาจะฟูขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเห็น ถ้าฟูขึ้นแบบนี้ก็ชื่นใจได้เลยค่ะว่าขนมปังเนี่ยมันจะขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเรามาใส่ในอ่างผสมเนาะ ตัวนี้นะคะ คน แล้วก็เท วันนี้มีนาใส่งาดำลงไปด้วยนะคะ งาดำเนี่ยค่ะจะคั่วมาแล้ว คั่วและบดมาแล้วค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วกัน แล้วก็คนก่อน ใส่ไปสองช้อนโต๊ะได้นะ ถ้าใครชอบมากอะค่ะ แป้งค่ะ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือใครจะใช้เป็นแป้งขนมปังก็ได้นะ ตาห่านอะอ่ะ หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ แล้วก็เลยเราจะเติมเกลือไปนิดนึง แต่อย่าเติมเยอะ เติมไปปลายช้อนชาก็พอค่ะ นะ ปลายปลายช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก่อน ขอดูเนื้อแป้งก่อนนะ แป้งแต่ละที่แต่ละล็อตนะคะ การดูดน้ำต่างกันนะ มีนาบอกเลยเพราะว่าตอนแรกจริงๆตัวนี้สูตรมันมาหนึ่งถ้วยตวงครึ่ง แต่พอหนึ่งถ้วยตวงแล้ว ดูทรงแล้วมัน มันเกือบได้แล้วอะเห็นปะ นี่คือแป้งหนึ่งถ้วยตวงนะคะ น่าจะเป็นหนึ่งถ้วยตวง เดี๋ยวมีนาจะเอาเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ย เอาไว้ข้างๆก่อน อันนี้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะ ค่อยๆใส่ลงไป ยังใส่ไม่หมดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา นวดแป้งนะคะ นี่มันเป็นสูตรน้อยนะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันมันไม่ใช่สูตรเยอะนะ อ่ะโรยแป้งลงไปอีกหน่อยค่ะ นี่ยังอยู่ในเศษหนึ่งส่วนสี่นะ แล้วใส่มาการีนค่ะ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะนวด ทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้ ตัวแป้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าจะค่อยๆทยอยใส่ ก็คือหนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ เรานวดให้เนยกับแป้งเขาเข้ากันนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคการนวดสองรอบ จะได้แบบนี้นะคะ คือมีนานวดไปประมาณสองนาทีอะครั้งแรกเราใส่แป้งไปหนึ่งถ้วยตวงอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ คราวนี้เราจะพักแป้งสิบนาที สิบหรือห้านาทีก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามานวดต่อ คราวนี้พอเรามานวดต่อเราอาจจะต้องเติมแป้งอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอแป้งพักได้ห้านาทีนะคะ ถึงสิบนาทีแป้งก็จะมีความยืดหยุ่นขึ้นอย่างที่มีนาเคยสอนเห็นไหม เขาก็จะยืดหยุ่นขึ้นเราก็จะนวดง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะโรยแป้งไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นิดนึง แค่นี้ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยซ้ำ แล้วเราก็นวดนะคะ นวดประมาณสองนาทีก็พอค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาได้และจับดูก็รู้ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มนะคะ ทำได้ง่ายๆเลย จะใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะ สิบคูณสิบ ข้างในเนี่ยทามาการีนไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัว นี้ของเรามาตัดเป็นสองก้อน มันจะได้สามร้อยกว่ากรัมอะค่ะ ตัวเนี้ย ตัดเป็นสองก้อนแล้วเราก็จะรีดค่ะ เราจะไม่พักแป้งนะ เราจะขึ้นรูปเลย ขี้เกียจพักแป้ง เห็นไหม เอาเท่านี้นะคะ แต่จะรีดให้มันยาวๆ ตัวนี้ไม่ทำแบบพิถีพิถันนะ ทำแบบง่ายๆ และรวดเร็ว ขี้เกียจทำแบบพิถีพิถัน ธรรมดาค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนธรรมดาธรรมดา แบบนี้เลย เดี๋ยวทำสองอันนะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นถึงประมาณเนี้ยขอบนี้เลย เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะดูว่ากี่นาที เดี๋ยวอบเลยนะคะ ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมดูนะ มันฉีก เพราะว่ามีนานวดแป้งนิดเดียวค่ะ ไม่ได้นวดแป้งแบบว่าให้มันแบบเนียนอะเอาแบบนี้แหละ ฉีกๆก็ฉีกๆ สวยดีเหมือนฝรั่ง ไปแล้วค่ะ อบหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ มีนาอบมาแล้วนะ อบมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเลยแหละบอกเลย คือถ้าเราทาเขาก็จะหลุดพลัวออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราทิ้งให้เย็นแล้วเขาเราค่อยตัดกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีนาไปแช่เย็นมาแล้วนะ หนึ่งคืน ขนมปังเนี่ยค่ะต้องแช่เย็นถึงจะตัดออกมาสวย ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะยวบ เห็นไหม สวยมาสวย เดี๋ยวพอเราทิ้งไว้ให้เขาแบบว่าไม่เย็นแล้วนะคะ เขาก็จะนุ่ม นุ่มค่ะนุ่ม เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ถุงเก็บใส่ตู้เย็นได้นานถึงเจ็ดวันนะคะ ถ้าช่องฟรีซนะคะ ได้นานประมาณสามเดือน เอาออกไว้นอกตู้เย็นได้ประมาณสองวันนะคะ ตัวนี้จ้า